วันนี้วันที่7ละเด้อ พฤหัสหน้าวันที่14วันเข้าพรรษา พุธหน้า15ค่ำเดือน8อาสาฬหบูชา โอ้ผ่านมาครึ่งปีแล้วว่าอีเลยวะ ได้จำพรรษาอีกแล้ว อันนี้เดือนกรกฎาเนาะ เลยครึ่งปีมาเลยเด้นี่ อาทิตย์หน้าก็1ปีเต็มเด้อมื้อเจ้า เป็นยังไงล่ะ1ปีผ่านไป ภาวนาพอเป็นไปพออยู่พอเศร้าก่อนล่ะ
ใช่ ที่มันจะเป็น เลย สังขารก็ได้นะ ยังมากับตกมันก็เข้าทำใจเป็น
นะก็ต้องสู่วันต่อไป จนกว่าจะหลุดกระพริบตาหมดแล้ว เอาอีหลีตัว
สิโดนนี่ดอกกระพริบตานี่แหละไปคิดหัวเราจะกว้างเลยนะสิโดน
เอากระพริบตาตัวมันยังกระพริบตาปุ๊บมันดับปั๊บถูกกระหายปุ๊บเลยแล้ว มันดังสิท่านได้ไปนิพพานเด้ นะสมาชิกเราพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราทบทวนธรรมะ เมื่อเช้ากัน ทุกข์และสุขที่เคยได้รับ ภิกษุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายเห็นทุกขตบุรุษ ผู้มีมือและเท้าไม่สมประกอบ พึงลงสันนิษฐานในบุคคลนี้ว่า เราทั้งหลายก็เคยเสวยทุกข์เห็นปานนี้มาแล้วโดยกาลนานนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ทุกขตบุรุษมือเท้าไม่สมประกอบ ก็ให้คิดไว้เด้อเคยเป็นมาแล้วนะ ภิกษุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายเห็นบุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยความสุข มีบริวารคอยรับใช้ พึงลงสันนิษฐานในบุคคลนี้ว่า เราทั้งหลายก็เคยเสวยสุขเห็นปานนี้มาแล้วโดยกาลนานนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ทุกข์ แบบผสมประกอบก็เกิดมาแล้ว สุขแบบว่าเพียบพร้อมสมบูรณ์ด้วยบริวารก็มีมาแล้ว แต่เสียเอาจังใดอีกกับชีวิต และนอกจากนี้เพิ่นยังมีอีกนะว่า เฮาเองเฮ็ดชั่วสุดๆก็เคยเฮ็ดมาแล้ว เกิดเป็นโจร ฆ่า เกิดเป็นโจรข่มขืน เกิดเป็นคนบ่ดีก็เป็นมาแล้ว ถือเข้าขาตัดข้อก็เคยถือมาแล้ว เป็นมาเบิดแล้วล่ะ สุขสุดๆก็เต็มที่มาแล้ว ทุกข์สุดๆก็เต็มที่มาแล้ว ชั่วสุดๆก็เคยเป็นมาแล้ว และค่ะคันเฮายังอยากเกิดอีก ยังพอใจการเกิดยังต้องเกิดอีก เฮาก็ต้องเป็นจั่งซี้ต่อไป เพิ่นถึงว่าพอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น นี่ล่ะให้ระลึกไว้ เห็นผู้ใดเป็นทุกข์ เฮาก็บ่ต้องไปสลด เขาเรียกว่าบ่ต้องไปคิดหลายกับเขา เขาย้อนเพราะกรรมหลักก็ถึงเป็นจั่งซั้น คันพอซอยได้ก็ซอยนะ ซอยบ่ได้เฮาก็ต้องวางใจให้เป็นกลางๆ เห็นผู้ใดประสบความสำเร็จก็บ่ต้องไปอิจฉาเขา เฮาก็เคยเป็นมาแล้ว เฮาก็พอยินดีอนุโมทนา แสดงว่าบุญกุศลที่เขาสร้างมันกำลังหนุน บ่ว่าสิไปทางใดก็ตาม ถึงเวลา คันเสวยเฉพาะผลบุญอย่างเดียวไม่สร้างบุญใหม่ถึงเวลาบุญเบิดมันก็ทุกข์คือจังเศรษฐีผู้นั้นล่ะ บุญเก่าหมดแล้วและไม่กระทำบุญใหม่ตายไปก็ไปนรก ถึงตอนนี้เฮา กลับมามองเจ้าของว่า ชีวิตมันน่าสิดีกว่านี้มันน่าสิสบายกว่านี้ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าของเก่าเฮาก็ ที่พระเจ้าเพิ่นบอกไง สัวสุดๆเฮาก็เป็นมาแล้วนะคนไม่ดีเราก็เคยเป็นมาแล้วกระทำมาแล้ว แต่ธรรมดาก็ถือซะว่าตอนนี้เสวยผลของกรรมไม่ดี แต่ในขณะเดียวกันเราก็สร้างกุศลคุณงามความดีเราต่อไป ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เดี๋ยวสุดท้ายนะพอวิบากกรรมเก่ามันหมดไป บุญกุศลใหม่ที่เราสร้างเดี๋ยวมันก็ให้ผลพอมันให้ผลที่นี่ ชีวิตข้างหน้าเราก็มีแต่ความสุขความเจริญและสุดท้าย นิพพาน ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็คงสำเร็จในที่สุดนี่แหละให้พยายามมองจังซี่ ให้คิดซะว่าหนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงบรรลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีนี่นะ เป้าหมายอีหยังที่เฮาตั้งไว้ ความสำเร็จในเรื่องต่างๆที่เราตั้งเป้าหมายไว้ถ้ายังไม่สำเร็จก็อย่าหยุดความเพียร อย่าหยุดความตั้งใจอย่าท้อถอยในการทำกุศล มันก็มีสักมื้อละมันสิสำเร็จตอนนี้ก็รับไปก่อนมีบาปกรรมเก่า เอ้าขาคนกับขามาแล้วเนาะลักขโมยก็ลักมาแล้วเป็นมัสแนวล่ะเนาะรับวิบากกรรมมันก็ธรรมดา แม่นเนาะ ก็ทุกข์ไปก็บ่เป็นหยัง ก็ถือซะว่าเฝ้าเสวยกรรมให้มันเบิด เบิดแล้วกันแล้วบ่ต้องเสวยกันอีกต่อไป นี่ล่ะ เห็นว่าเมื่อวานก็ทำความเพียรแข่งกับภัยในอนาคต จากอนาคตสิเป็นจังใดเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าภัยในอนาคต5อย่างนั้นมีแน่นอนผู้เจ้าเพิ่นว่าแล้ว ภัยอันเกิดจากความแก่ชราหมู่เจ้าถือกันแล้ว ภัยอันเกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะก็ถือกันแล้วได้บางคน ต่อมาภัยคือข้าวยากหมากแพง ก็เริ่มแล้วนะเริ่มมา บ่แม่นว่ากำลังเริ่มนะมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย ภัยอีหยังอีก ภัยเกิดจากนะมนุษย์ทะเลาะเบาะแว้งกัน สุดท้ายกับภัยอันเกิดจากสงฆ์แตกกันนี่ล่ะ บ่น่าเชื่อว่ารุ่นเฮาก็สิพ้อกับทุกอย่างได้ภัยหายอย่าง มันอนาคตของพระพุทธเจ้าเนาะ นี่แหละภายในอนาคต เอาถ้าเราสร้างคุณงามความดีกันไว้นะเดี๋ยวหนักก็จะเป็นเบาเบามันก็จะกลายเป็นเหมือนไม่มีนั่นแหละ เหตุให้มันได้ เอาละอันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด